คนหุงข้าว
มันเค็มไง
คนหุงเอ้ยคนหุงข้าวมองกล้องหน่อยดิ
พี่อ้อมถ่ายรูปเลย
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่าย
เก็บพุงเก็บพุงเก็บพุงหน่อย
พ่ออย่าบอกว่าถ่ายเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ต้องนี่กัน
ตูเก็บพุงหน่อย
ยังไม่ได้ถ่ายเลยหันหลัง ยังไม่ได้ทาลิปอย่าเพิ่ง
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
ได้กินหรือสูบ
ลิงทำให้อร่อยหน่อยเด้ ลิงสนใจกล้องหน่อยเด้
พอไหม มุกนั้นพอไหม ถ้าไม่พอก็พอแล้ว
อ้าว ท่านอิ่มยังคะท่าน
ไม่มีพี่แท้พี่รู้ ข้าวกินกันเยอะๆเปิ้ลทำไมไม่หมุนแล้วลากงอกเว้ย
ไก่ไปป่ะ
ฮะ
ตัวเป็นพวด
อ๋อเหรอ
อ๋อวิดีโอเหรอ
วิดีโอ ขอถ่ายสองคนนี่หน่อย
เอาอะไรบ้างเดี๋ยวได้ค่ะ
เขาถ่ายวิดีโออยู่
วิดีโอวิดีโอ โอเค จบแล้ว
ไม่ได้เลี้ยงข้าวต้มขนาดนี้